เอาละครับ นี่คือ เนี่ยฮะทายเกมผิดนะครับ
วิ่งมาราธอนนะครับผม
โอ้ไก่ก็คนเยอะ
เอามาทำอะไรครับเนี่ย
สวัสดีครับ ผมไงนะก็
ครับผม
ผมอาร์มยูโรเฟนครับ ผมมาทำตามสัญญาครับ
ครับผม
บอเป็นมาบอครับแพ้พนัน
ครับผมแขนสุดตีนครับผม
ใครใครทำให้มันเป็นแบบนี้ฮะ ขอเชิญหน่อยฮะ
เป็นครับเป็นครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาเสาไหนเอาเสาไหน
เสาโน้นไหน
เอาอย่างครับ
จำเลยครับ
ที่เขามาเอา
เสาหน้าลานมุมเมาส์นะ
จ็อกกิ้งนะ เอา
สาม สองหนึ่ง
จ็อกกิ้ง
หน้าลานมุมเมาส์
หลดออกแล้ว
เมียโทรมา
รถสี่
เฮ้ยอยู่ที่ยวนด้วย ทหารน่ะทหารน่ะ
ทำอะไรกันครับ
ทหารน่ะ
เออ
เฮ้ยทหารต้องร้องเพลงด้วยเว้ย ไปอีก
เย้
ไปอีก
ไปอีก
รอบนึง
รอบนึง
เฮ้ยอีกรอบนึงอยู่เลยอยู่เลยนี่เลย สองรอบอ่ะ
อีจุ๊บ
ยังครับยังครับอีกรอบนึงครับ
จบครับ
ไม่จบ
ไว้แล้ว
มึงมาวิ่งกับกูไหมพล เฮ้ยพลอยากวิ่ง
เฮ้ยโทรมา
อ้าวไปก่อนโทรเถอะ
ไปอีกรอบครับ
ไปอีกรอบไปอีกรอบเพราะเมื่อกี้บอกว่าสองรอบมันสองรอบไง
รอบรอบรอบ
เป็นไงครับเป็นไง
ไหวไหม
เฮ้ย นับเก้าด้วยดินับเก้า
เดี๋ยวก่อนไอ้นายนี่มันไม่ใช่ทหารเลยนะเนี่ย
มันเป็นแล้ว
ทหารเปล่า อามสนใจอยากกันเฮ้ยนายแม่งของจริงว่ะ
เป็นไงบ้างครับ คุณเบนฮะ
จริงพี่
<laughs>
สะใจ
สุด เมื่อกี้
สุดสุด
เป็นไง เสียวไหมครับ
เอาอีก
เอาอีก
อามอามกลับได้แล้วเดี๋ยวโกตามหลายรอบแล้ว
โอเคพี่ เดี๋ยวกลับมาละ
เตรียมก่อน
อย่าแตะอย่าแตะ